โอ้ยที่ไหนเฮ้ยคนยักษ์คนยักษ์มาจากไหนเนี่ยโอ้โหคนยักษ์ โอ้ยนี่ฉันผอมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต้องมีซิกแพค ต้องมีซิกแพคเหมือนคนอื่นเอ้ยยกยกโอ้ยยกไม่ได้เฮ้ยยกได้ละอ๋อโอ้โหไม่เห็นได้เลยต้องจ่ายเงินแล้วเนี่ยอย่าละต้องไป ทำขนนกลากขนนก ไปถึงตรงนั้นให้ได้เลย ขนนกขนเนี่ยขนนก โหที่เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องการออกกำลังกายซิกแพคเลย ว้ายนี่ไงโอ้โหได้แล้ว แล้วก็ไปยกลากเป็ดเอ๊ะลากนี้เอ๊ะลากเป็ดดีกว่า ลากเป็ดสัก6 อันไปเลย โอ้ยก็อืดเหมือนกันเนี่ยเอาออกสักอันแล้วกันเหลือ5เหลือ4เหลือ3แล้วกัน เหลือ2แล้วกันนะ เอาเหลือ1โอ้ยไม่ได้ละต้องไปยกขนนกใหม่เอ้ยลากขนนกใหม่ ไปแล้ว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  โอ้ย นี่แน่ได้แล้ว ปุ๊บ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 เอา โอเคเอาโอเคได้แล้ว เฮ้ยไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยคือไปต่อเลยไปต่อเลย เฮ้ยให้พอแล้วนะ ไปยกเวทเตอร์ก่อนดีกว่า ไหนอันสุดท้ายแล้วกัน เรียบร้อยชึบอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ต่อเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ฉันเริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยอีกไม่นานฉันก็จะมีซิกแพคแล้ววู้ วู้ วู้ วู้อีกไม่นานฉันก็จะมีซิกแพคแล้วยก อันนี้ไม่เอาละเอาโถส้วมละกันโถส้วมโถส้วม เฮ้ยโถส้วม เอ้ยได้แค่3 อันเหรอโอ้ย3 อันไม่ได้เอา2 อันแล้วกัน2ได้อยู่2ได้อยู่ โอ้ยก2 อันแล้วเว้ยโถส้วมแล้วเว้ยอู้ หู ไปต่อเลยเป็ดเป็ดเป็ด6 อันเลย โอ้ โห แล้วน้อง32แล้วนะ ไปยกเวทต่อดีกว่า ยกเวทต่อ ชึบกดเลย ชึบ ฮึบ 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 ชึบเฮ้ย ที่ฉันรู้สึกเฮ้ยฉันมีซิกแพคแล้ววู้ฉันมีกล้ามแล้ว มีกล้ามมีซิกแพคแล้ว เหนื่อย เหนื่อย ขออีกนิดนึงแล้วกัน เอ้ย ไปโถส้วม6 อันเลย โอ้6 อัน6 อันสบายโอ้6 อันสบายสบายโอ้6 อันสบายสบายเลยไป ไปไป โอ้ยกได้หมดเลยเนี่ย โอ้ยทั้งเป็ดทั้งโถส้วมโอ้โหสบายชิวๆชิวๆได้หมดอะฮับได้หมดอะฮับมาดิครับ ได้หมดอะฮับได้หมดอะฮับมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย นะเฮ้ยคนยักษ์คนยักษ์ สักวันฉันต้องใหญ่กว่าเจ๊นั่นแน่เลย ไป ยกเวต่อนี่แน่ นี่แน่ นี่ฉันจะต้องมีซิกแพคแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วฉันก็จะตัวสูงขึ้น สูงขึ้นเท่ากับไอ้เจ๊นั่น ฉันตัวสูงขึ้นยังเนี่ย โอ้ เริ่มมีกล้ามขึ้นแล้วแขนยาวขึ้นแล้ว น่าใช่นะ ไปตรงไหนดีต่อหน้าไปตรงไหนต่อหน้าเฮ้ยโอ้โหไอ้เบียกต่อยตายเลย โอ้ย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  เฮ้ยตรงนี้ถังขยะเหรอ เฮ้ยเขาบอกว่าแถวนี้จะมีที่วาร์ปนี่ แต่ไม่ต้องสนใจหรอก ไปยกถังขยะแล้วไปด่านที่สองดีกว่า ยกถังขยะถังขยะ นี่แน่เรียบร้อยแล้วก็ลากออกมาลากออกมา แล้วก็ไปเลยไปต่อไปต่อ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้อันนี้โอเคไปลากขวดลากแก้วน้ำลากแก้วน้ำไม่ใช่ขวดน้ำ แก้วน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำ แล้วก็อันต่อไปก็ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ สมอเรือสมอเรือ สมอเรือหรืออะไรอ่ะ คืออะไรวะน่าจะสมอเรือนะมั้ง น่าสมอเรือแหละ โอ้โห ไปทำอะไรต่อดีไปยกเวท ทำอะไรต่อดีเอา นี่ยกเวทต่อ ยกเวทยกเวทยกเวทยก ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น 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 น่าจะหมดแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคแก้วน้ำ อันแล้วก็สมอเรืออีก6อัน หมดเลยหมดเลยมา เจอหัวแล้ว มาเลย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 วู้โอ้ยยกของ12อันน่ะ วู้ ยกสมอเรือต่อไปเลยไปเลยไปเลย อันต่อไปคืออะไรอ่ะ อันต่อไปคืออะไรวะ อันต่อไปคืออะไรวะ ต่อคืออะไรวะยกเวทดีกว่า เฮ้ย ติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ของประกอบมั้ง ยก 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 ยกเลย ยกต่อ เฮ้ยฉันหายใจลำบากแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาละเฮ้ยแล้วนี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนนะอ๋อออกเลย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ให้ลากลูกบอลยักษ์เหรอ ได้แค่3 อัน ไป3 อันก็พอแล้วไปเลย ได้อ้าวได้เยี่ยมกันนะเนี่ย อันนี้ฉันน่าจะยกได้นะดัมเบลเหรอ ดัมเบลดัมเบล ไม่ใช่ดิ มันดัมเบลหรืออะไรวะ มันคืออะไรวะ นั่นคืออะไรวะ นี่คือยางล้อรถบิ๊กฟุต น่าใช่แหละ ใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้ย ฉันออกกำลังกายมาแค่ประมาณ6 นาทีกว่า7 นาทีแล้วเนี่ย ทำไมรู้สึกเหนื่อยนิดเดียวเองอะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันต้องไปโดดเชือกมั่งละ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันจะไปโดดเชือก ไปทำอะไรต่อดี ยกเวทต่อแล้วกัน เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวจะพักละ ชุบชุบ ชุบ ชุบ ชุบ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  ชุบ ชุบชุบ